นำ
คนมันจะเมาจะเหยียบจะเบรกก็ไม่มิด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 เจอกันที่มิตรนิยม
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ทั่วโลกเลือกสรรและไว้วางใจ BSC International บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซื่อสัตย์อร่อยไม่มีผงชูรส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับค่ะ
เราจะเผย
เราจะแผ่
เราจะแส่
ทุกข้อสงสัยใน
มิตรนิยม
มิตรนิย ม
เป็นไงตอนแผ่ผมโอเคป่ะ
ดี
เราจะแผ่
พอแล้ว
นี่รายการ
เอ๊ะวันนี้เรามีอะไรดูเดินบันเทิงหน่อยไหม
เยอะมากแต่พี่ตุ๊กวันนี้รายการเรามาเร็วนะ
เร็วไหมฮะ
ทำไมอ่ะ
มาเร็วเป็น1 วิ
ไปนั่ง
เอาเลยนั่งเลยเหรอแหม
ไปดูคลิปไปดูคลิป
มานั่ง
จะโชว์รายการเรามาเร็ว
ดูคลิปเร็วเวลายิ่งน้อยอยู่
เอาเร็ว
รีบๆทำเวลา
เอางี้ เดี๋ยวคลิปแรกของผมเลย
อ่
นะฮะคลิปแรกนะฮะเป็นคลิปที่ตื่นเต้นมาก
ฮะตื่นเต้นขนาดไหนอ่ะ
ตื่นเต้นมาก
ทำเสียงให้มันตื่นเต้นหน่อยดิ
เป็นเรื่องของน้ำป่าไหลหลากมีเด็กยืนอยู่คนหนึ่งแต่ว่าให้มันลุ้นเองว่าเด็กนี่จะไปกับน้ำหรือเปล่า
นี่
ทำไมถึงให้ลุ้นเองอ่ะเพราะว่าอะไร
ผมก็ยังไม่ได้ดู
โอ้โถ มาดูพร้อมกันนี่แหละ
ดูพร้อมกัน
ดูพร้อมกันดีกว่าอ่ะ
ไปชมฮะ
โหน้ำแรงมากนะ
โอ้โห ว้าย
เก่งยังยืนอยู่ได้นะนั่นน่ะ
นั่นน่ะดิ
เฮ้ย
แต่ผมเคยเห็นมีบางคนนะไปกับน้ำเลยนะ
เด็กเล็กด้วยนะคุณเด็กเล็กด้วยนะ
นี่เขาเด็กเล็กเขาสามารถยืนประคองได้นี่ผู้ใหญ่ก็พยายามไปช่วยเนอะ
โอ้ยืนคนเดียวเลยอ่ะ
ส่งเชือกส่งไม้
เขาแปลว่าอะไรพี่
เขาบอกวันนี้ทุกคนพยายามช่วยเอาใจช่วยกันอยู่ นี่ไงยื่นไม้ให้ เด็กพยายามจับแต่ยังจับไม่ได้สักที
โอ้ยตกน้ำแล้วคนนั้น
อ้าว
เอ
ตกน้ำไปแล้ว
ผู้ใหญ่ตก้ไป
ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไปกับน้ำเลยเฮ้ย
เอาเด็กไปแล้วเด็กไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณผู้ชมครับขณะนี้เด็กได้ลอยไปกับน้ำแล้วนะครับ
เฮ้ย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 
โอ้โหน้ำแรงมากนะ
โอ้ยวิ่งตามอ่ะ
เหมือนผู้ใหญ่ก็ลอยตามไปด้วยนะฮะเมื่อสักครู่นี้
ใช่ที่ล้มไปก่อนนะเนี่ย
นี่ไงนี่ไง เขาน่าจะจัดไฟหน่อยนะเรามองไม่ค่อยเห็นเลยนี่ช่วยขึ้นมาได้แล้วนะฮะ
นี่เขาของจริงจะมาจัดไฟอะไร
อ๋อไม่ได้ถ่ายละคร นั่นไงอุ้มมาได้แล้ว
โอ้โห
โอ้โหนับถือจริงๆต้องบอกว่านับถือนะคะร่วมแรงร่วมใจขนาดนี้
นี่ ต้องบอกนะ ว่า ในความหวาดเสียวมันยังมีเรื่องของความสามัคคีอยู่เห็นไหม
ใช่
ร่วมแรงร่วมใจกัน
คือมีอะไรมันต้องช่วยกันไม่ใช่ว่าโยนกันไปกันมา
ถูก มีไหมมีไหมฮะมีไหมฮะ
เอามีคลิปสอง
ผมกำลังหาอยู่นี่
คลิปสอง
จะให้ไปดูเคยนี่คุณชอบเลยนะเลี้ยงสุนัขสองคนนี้ชอบมากเนี่ย
ผมชอบ
ชอบมาก
มากผม
ของคุณ
ชอบมาก
ชอบมาก
ชื่ออะไรนะสตางค์กับสตางค์ใช่ไหม
จอมพล สตังก็มีหลายตัว
นั่นชื่ออะไรนะ
ผมตอนนี้เพียบเลยอะ
ฮะเลื้อนกับอะไรนะเลื้อน
โยเอ
ตอนนี้มีโยอิมีอะตอมมีไอติมมีสติทม
โอ้เยอะ
แล้ว
ี
มาก
ก็เนี่ยที่บ้านเลี้ยงชื่อตัวหนึ่งชื่อกอล์ฟ
เลี้ยงกี่ตัวตอนนี้คุณก๊อฟเลี้ยงกี่ตัว
ตอนนี้เหรอ
ที่บ้าน
ตอนนี้รวมไปเสร็จทั้งหมด9 ตัว
วันนี้น่ารักมากเลยนะฮะสำหรับที่รักน้องหมาไป
ดูหน่อย
ครับ
ดินเนอร์ไปดูน้องเขาไป
อะไร
เอาหมาไปดินเนอร์
ดินเนอร์กัน
มีมือด้วยมีมือกินข้าวด้วย
เอาอะไรวะนั่นน่ะ เออดูทำว่ะ เออชีวิต
คนไหนกอล์ฟอ่ะ
ต้องถามว่าตัวไหน
ผมตัวเล็ก
รออาหารไงอาหารไม่มาสักที
เบื่อเหลือเกินรอนาน ยังไงเนี่ย
คุณพี่
เอามาละมาละมา
เขาเป็นผัวเมียกันเปล่าคู่นี้
น่าจะเป็นนะ
ผัวเมีย
คุณเป็นผัวซิเดี๋ยวผมพากเมีย
อันนี้ไงเมียตัวเมีย
เอาเธอกินไหม
พี่เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
เนี่ย
ร้านนี้อร่อยจังเลยค่ะพี่หนุ่ม
เธอจะกินมุมมามอย่างนั้นสิ
พี่หนุ่มเมย์เคี้ยวไม่ไหวแล้ว พี่หนุ่มคะ เมย์ไม่ขอใช้ช้อนแล้วนะคะ
ล้อเล่นนะน้องเมย์เดี๋ยวน้องเมย์ดูอยู่ น้องเมย์ดูอยู่
ผมชอบ
เนี่ยบอกผมเตือนหลายทีแล้วนะบอกเวลาไปกินข้าวกับเอเมระวังปาปารัสซี่มันแอบ
หลังคุณนุ่งกินจะมุมมามากนะคุณหนุ่มเอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้าต้องบอกว่าวันนี้เราจะมีนางโชว์มาให้ได้ชมกันครับ
เด็ดไหม
เป๊ะมากลมหายใจน้ำลายแตกฟองนี่ทุกสิ่งเขาเก็บรายละเอียดมากจริงๆไม่ใช่กลับมาดู
จริงเหรออ้าวงั้นสักครู่เดียวค่ะ
ครับ คือไลฟ์คอนเสิร์ตคือต้องมีพูดด้วย
พูดแล้วก็ต้อง
มันยากกว่ายิ่ง lip sync ร้องเพลง
lip sync พูดไง
And believe me, it is terribly daunting. But I'm sure we're going to have a wonderful time judging from your wonderful, wonderful applause.
เจอกันที่มิตรนิยม